วันนี้จะมารีสไลม์กันนะคะแบบ เป็นสูตรเลยอะเออสูตรทางร้านเรานะคะ ทางร้านเรานะคะ BaByMild อิสลามนะคะ ก็สามารถสั่งซื้อได้นะ เอาให้ดูนะคะสไลม์ตัวนี้เอง ยืดมากนะคะ นี่ดูนะ แบบ ขายไม่แพงนะคะกระปุกละห้าสิบบาทนะก็คือมันนี้คือกระปุกกลางนะคะกระปุกกระปุกใหญ่สุดก็จะเป็นร้อยยี่สิบบาท แบบ คือเนื้อมันดีมากนะคะ เราขอไม่บอกสูตรนะคะ เพราะว่าสูตรทางร้านเขาไม่บอกสูตรอยู่แล้ว เสียงจิ้มก็ดังอยู่แต่ว่าในกล้องไม่ค่อยได้ยิน มันจะหอมๆนะ ยืดมาก ตึ๊บโอเค ก็ สูตรทางร้านเรานะคะ ตึ๊บ ฟองฟอง โอเควันนี้ไปก่อนนะคะแค่มาบอกสูตรเฉยว่าสูตรนี้ก็คือสูตรของไร ไม่ใช้บอแหลกไม่ใช้ผงหอมจาไม่ใช้แป้งโยคีไม่ใช้ทุกอย่างไม่ใช้แฟบไม่ใช้สารทุกอย่างนะคะ ก็ขอไม่บอกสูตรนะ โอเควันนี้ไปก่อนนะคะ ก็อย่าลืมฝาก กดติดตามฝาก subscribe แล้วก็อ่า อ่าอะไรเรียกว่าไลค์นะคะนี่บายอยากอ่าอะไรวะอยาก อยากรู้สูตรนะคะแบบติดฝากติดตามด้วยจะได้รู้สูตรกันนะคะบ๊ายบาย